ครับ ก็ทักทายบรรดา เอฟ ซี ทุกท่านเนาะวันนี้ก็พบกับ วีระ รถไถฟอร์ด แอนวีโก้แอนสารพัดช่าง เนาะวันนี้ครับก็ เอาแนะนำก่อนเนาะว่าอยู่ที่ไหนหลายคนบางทีเขาไม่รู้เนาะ ก็ถ้าจะติดต่อก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า สอง นะครับตากฟ้าอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ ครับวันนี้ก็พอดีครับรอรออะไรครับชิลเดอร์ ครับเอาหัวกะโหลกไปทำเขานัด สองสาม วันเนาะที่อู่ ก็เลยทำอะไรไม่ได้ก็ หันมาเล่นรถเจ้าของ ครับขับมาแสนกว่าโลแล้วแสนสี่หมื่นโล เนาะก็เห็นดูในคลิปก็ทำให้ตกอกตกใจเนาะกลัวว่ารถเราเจ้าของจะพังครับเพราะไม่ได้อุด อี จี อาร์ พอดูในคลิปเนาะเห็นที่เขาเปิดกันออกมารูเลยตันครับเนี่ยท่อครับท่อไอดีเนี่ย เนาะ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า เนาะท่อไอดีตันครับ เดี๋ยวแงนก่อน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหาสปอตไลท์ก่อนสปอตไลท์เมื่อกี้เอาไว้ไหนอะ แงะๆอยู่ ครับก็เห็นเขาลงคลิปกันเนาะก็เห็นตันโอ้โหเหลือบางคันนี่ เอานิ้วแหย่แทบไม่ได้ผมถึงบอกว่ามันเอา auto lube ใส่เข้าไปด้วยไง เนาะก็ฉายให้ดูครับเนี่ย เนาะจริงๆผม ก็ก็มีมั่งครับเนาะพอประมาณก็เยิ่มๆเนาะ แฟลชมันก็นานแต่มันทำไมไม่แจ่มเนาะ ครับ ก็มีมั่งครับเนาะเดี๋ยวเอาให้ดูตรง แจ่มๆดีกว่า ครับเนี่ย ครับก็ก็เลอะๆครับพอเลอะๆไม่ถึงก็อุดครับไม่ถึงก็หนาเป็น เป็นศูนย์จุดอะไรมิลอะไรงั้นไม่ไม่ถึงขนาดครับก็มีแค่พอเนี่ยครับเป็นไอน้ำมันเปื้อนมือ เนาะก็มีมั่ง ครับก็พาให้ตกอกตกใจเนาะดูคลิปเขาเพราะว่าที่ดูเขาทำกันนะเขาบอกว่าถ้าถ้ามันเขม่ามันตันมากๆเนี่ย ทำให้เครื่องพังได้เนาะลูกสูบลูกสูบที่ผมเห็นเขาถอดกันนะในคลิปอะ อู่ดังๆที่เขาทำกันนะ ลูกสูบลูกเสิร์ฟเครื่องเครื่องพังชิบหายหมดครับ ก็กลัวรถเจ้าของจะพังเนาะเพราะโอ้โหเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยครับทำเครื่องทีก็ เนาะแทบจะผูกคอตายแหละ ครับก็เลยวันนี้ก็เลยจัดการออกมาดูครับเนาะวันนี้เป็นช่างศูนย์ครับศูนย์วีโก้ เนาะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดครับเนี่ยมันมันก็มีบ้างไอ้น้ำมันครับ เนาะก็ฝากบอกอย่างนี้ครับถ้าใครที่ยังไม่ได้อุดอ่ะ เนาะใครใครที่ยังไม่ได้อุดหรือถ้า ซื้อรถมาใหม่ๆแล้ว คือถ้าถอดถ้าไปทำอะไรเข้าเขาไม่รับประกันเครื่องครับเอาเอาแค่ตรงนี้ครับเนี่ย นะครับสายสายระบายไอเนี่ยครับ มันมีอยู่ตรงไหนอ่ะเนี่ยที่เข้า เนี่ยสายระบายไอเนี่ยครับอย่าให้มันเข้าเทอร์โบครับ เนาะ ปล่อยทิ้งไปเลย นะครับผมถอดออกนะครับผมก็เพิ่งถอดออกไม่กี่วันเนี่ย ปล่อยระบายแบบรถไถแล้วครับนะครับเอาลงพื้นไปเลยครับ บางคนก็ไปหาไอ้ดักองดักไอใส่อะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่ในความคิดผมไม่จำเป็นเนาะไอ้ตัวดักไอนะมันหลอกเจ้าของ เนาะแค่ไม่ให้เจ้าของเห็นจริงๆเราก็ไม่เห็นอยู่แล้วครับ เนาะเพราะว่ามันมันลงใต้ท้องอ่ะเราขับไปใครจะไปมองใต้ท้องรถเนาะ ไอ้พวก ปัญหาเยอะ ใส่ตัวอะไรครับเขาเรียกตัวตัวตัวดักไอนะ ครับเนี่ย ผมถอดออกไปเลยครับแล้วผมก็อุดตรงเทอร์โบนะครับไม่ให้อากาศมันรั่วครับ ก็หาวดองๆคือเก่า เนาะนะครับที่ปัญหาที่มันเกิดเนี่ยครับไอ้ที่คราบที่มันเกิดเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากไอเสียนะเนาะผมว่าเกิดจากไอน้ำมันไอน้ำมันตัวเนี้ยที่เข้าไปในเทอร์โบไอ้ที่เข้าไปในไอดี เนาะเนี่ยเยิ่มเลยครับน้ำน้ำมันน้ำมันเครื่อง เนาะน้ำมันเครื่องนี่เยิ่มเยิ้มเลย เนาะถ้าดึงตัวนี้ออกไปได้ซะมันก็อาจจะมีมั่งครับแต่ก็จะน้อย เนาะหรือถ้าอุดได้ก็อุดครับ เนาะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อย สรุปแล้วครับก็ไม่อะไรยกใหญ่เอาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูในในเสื้อในฝาสูบเนาะมันก็มีมั่งครับเนี่ย เนาะ ครับก็เป็นไอครับก็ไม่ก็ไม่ถึงกับตันเนาะก็ยังขี่ได้ครับ รถคันนี้ก็ยังเหยียบได้ร้อยร้อยห้าสิบเนาะร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบยังขับได้ครับ ที่ผมที่ผมลองดูนะ แต่มันก็จะเติมพวกบีต่างๆมันก็จะอื้ออื้อของมันหน่อยแต่ผมมีสูตรผมผมไม่บอกเนาะเดี๋ยวเขาเอาไปทำตามแล้วพังขึ้นมา จะมาโทษผม แล้วผมมีวิธีการผมก็แล้วกัน เนาะสรุปแล้ว ครับถ้าไปจ้างเขาล้างนี่ก็ประมาณเนาะสองพันเนี่ยสองพันกว่าบาทเนาะก็อย่าไปว่าเขาเลยครับถอดนี่มือเลือดหมด เนาะไอ้คนคิดกระจังเลย เนาะซอกนิดซอกเล็กๆน้อยๆครับเนี่ยครับถ้าถ้าไม่มีลูกบล็อกเนี่ยจบข่าวเลยครับเนี่ยลูกลูกบล็อกจริงๆนะ เนาะเนี่ยตัวแค่เนี้ย สองหุ่นครับซื้อว่าชุดมีสองชุดครับที่บ้าน ถูกใจน่ารักดี เนาะเผื่อมันแตกมันหักอะไรครับมีมีสองชุด ครับก็ก็จะถ่ายให้ดูครับ เนาะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อย พูดกันถึงเรื่อง อี จี อาร์ เนาะ อี จี อาร์ เทคโนโลยีเทคโนโลยีลวงโลก เนาะบอกมันจะใส่มหาบิดามารดามันทำไมก็ไม่รู้จริงๆมันไม่มีผลประโยชน์อะไรเลยครับ เนาะพอมันเอาไอเสียนี่นี่ครับรูไอเสียอยู่ตรงนี้ ผมก็หาจังเลยรูไอเสียอยู่ตรงไหนวะ นี่ครับรูไอเสีย เนี่ยครับ ไม่ได้มีผลประโยชน์ที่อะไรเลย เนาะ ทำมาให้ยุ่งยาก บอกผมก็นั่งหาข้อดีมันจังเลยบอกมึงจะทำมาทำอะไร จริงๆแล้วระบบเนาะก็ ระบบเครื่องยนต์เนี่ยครับอากาศเนาะอากาศที่เข้าไปในห้องเผาไหม้เนี่ยครับ ยิ่งเย็นเท่าไหร่ เนาะยิ่งเย็นเท่าไหร่การจุดระเบิดจะยิ่งรุนแรงเท่านั้น เนาะสมัยเคยเรียนมาเขาว่างั้น เนาะยิ่งจุดระเบิดความความเย็นมากเท่าไหร่ อากาศที่เข้าไปมากเท่าไหร่ ยิ่ง อากาศที่เข้าไปเย็นมากเท่าไหร่ยิ่งจุดระเบิดได้สมบูรณ์แบบมากเท่านั้น เขาถึงใส่รถที่มี รถที่มีเทอร์โบเขาถึงใส่อินเตอร์คูลเลอร์มาไงครับ เนาะก็เคยผมก็ดูในคลิปว่าเขาถึงทดลองมาว่าอากาศระหว่างที่อากาศเข้ากับอากาศออกมันแตกต่างกันตรงไหนเขาเอากุ้งเลยครับลองอะ เอาใส่ทางขาเข้าแล้วก็อีกตัวมาใส่ทางขาออกอีกตัวทางขาเข้านะสุกเลย เนาะอีกตัวทางขาออกยังสบายใจ เนาะพอสุกๆดิบๆเนาะผมถึงบอกว่าทำไมถึงเป็นเทคโนโลยีลวงโลกบอกเพราะมันเอา อี จี อาร์ เนี่ยครับมันเอามันเอาไอเสียเข้ามา มาปนกับ ไอ ดี มันอาจจะไม่เข้าไปทั้งทั้งหมดหรอก มันจะมีวาล์วปิดเปิดนะเนาะ แต่มันก็เป็นเทคโนโลยีลวงโลกเทคโนโลยีลวงโลกครับบอกมันไม่รู้จะใส่มาทำไม เนาะทำมาให้วุ่นวาย บางครั้งครับผู้บริโภคเนี่ยตกเป็นเหยื่อตกเป็นเหยื่อโฆษณาของ เนาะของบริษัทเนาะประเทศไทยเราครับกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคมันอ่อนปวกเปียก เนาะใส่มาแล้วนะครับก็ต้องมันมีปัญหาต้องไปจ้างเขาดีมีเครื่องพังครับที่เห็นเครื่องพังกันเราต้องซ่อมโดยใช้เหตุถ้าเราไปทำตอนที่รถอยู่ในประกันเขาก็ไม่รับประกันอีก เนาะบอกมันมัน บอกโอ้เนาะนี่แหละครับ บางครั้งเหมือนสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยบางคนเนาะจะเชื่อไม่เชื่อไม่แล้วก็แล้วแต่เนาะใครรู้แล้วเก่งแล้วก็ผ่านไปครับไม่ต้องมาดู นี่นี่เล่าสู่กันแบบฟังเล่าสู่กันฟังแบบบ้านๆครับ เนาะเนี่ยครับถ่ายให้ดูกันครับก็ก็ไม่ถึงกับ ตันเนาะผมดูโอ้โหทำไมมันตันขนาดนั้นเนาะที่เขาไปที่เขาไปทำไปล้างกันตามอู่ที่เขาลงตามเพจ ผมก็ใจไม่ดีเนาะกลัวรถเจ้าของจะพังไม่ใช่เลยครับ เนาะยุคนี้สมัยนี้ครับเงินทองก็ยิ่งหายาก นะครับก็เน้นนะครับเนาะถ้าใครใช้อยู่จะถึงยังไม่ได้อุดครับถอดถอดท่อระบายครับ ลงทิ้งดินไปเลยครับลงออกแบบรถไถรถทั่วไปรถสมัยโบราณนะครับ ถอดลงไปเลยครับ ยังไงเราก็ไม่เห็นครับเนาะเพราะมันเราขับอยู่ข้างใน เนาะอย่าไปซีเรียสกับมันใหญ่ของอะไรเนาะอย่าอย่าไป พวกเด็กส่วนมากจะเป็นพวกเด็กวัยรุ่นนะพวกรู้มากอะเนาะที่ปัญหาเยอะใส่ท่อไอ้เขาเรียกตัวดักไอเนาะกับพันกว่าบาทสองพันบาทก็แล้วแต่ แล้วแต่อู่บางทีรถไถยังหาใส่กันเลยครับผมเห็นนะบอกโอ้ บอก เนาะตังเขาไม่ใช่ตังผมเนาะใครจะใส่ก็ใส่ไปแต่ถามผมว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็น ครับก็ก็คุยกันเรื่องย้อนกลับมาเรื่องอินเตอร์อีกทีเนาะ ว่าอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยครับมันทำให้อากาศเย็นครับเข้าเข้าไปในห้องเผาไหม้ เนาะมันจะจุดระเบิดได้ดี รุนแรง เนาะรถแข่งนี่ถึงใช้น้ำแข็งนะครับเนาะอินเตอร์เนี่ยก็เอาน้ำแข็งห่อไว้เลย เนาะ ก็ถึงบอกว่าครับก็เล่าสู่กันฟังเนาะตามตามที่รู้มา เนาะบางคนอาจจะสงสัยบอกแหมรู้อะไรนักหนาว่าไอ้ แค่ขับรถไถเก่าๆเนาะเสือกรู้ไปถึงอินตุงอินเตอร์ นู่นคนเราบางทีมีครับเนี่ยอยู่ผมอยู่เนี่ย เหน็บแนมเนาะไอ้พวกปาก เนาะเกิดมาใส่แม่เอาผ้าถุงยัดปากมันถึงพูดปากชอบนินทาผมเห็นนะ เนาะมีอะไรเนาะในใน YouTube มีเขาสอนมีอาจารย์สอนอยู่บอก ผมก็ดูผมก็เห็นเนาะแต่ขี้เกียจโต้ตอบ ไอ้เด็กเมื่อวานซืนเนาะทำท่า บอก ช่างครับช่างเนาะมีอยู่สองตัวครับ ครับแต่คนที่ติดตามผมอยู่จะรู้ว่าใครอะ เนาะ บอกอะไรครับชอบเหน็บแนมไอ้ปากหมา เกิดมาพ่อแม่ไม่ได้เอาหมาออกจากปากหมอตำแยไม่ได้ดึงหมาออกจากปากนะเอาซะหน่อย เนาะว่าจะไม่อยากไปต่อไตอะ ครับก็ถ่ายให้ดูกันครับเนี่ย ถ้าใครมีความสามารถมันก็ไม่ทำยากครับเนี่ยไปจ้างเขาก็มา สองพัน เนาะก็ผมก็ถือว่าผมก็เซฟเงิน สองพัน บาท เนาะผมก็ไม่ได้ว่าแพงหรอกแต่อาศัยว่าผมพอทำได้เนาะเครื่องไม้เครื่องมือเรามีครับมันถอดยุ่งยากครับจุกจุกจิกจิก ครับเนี่ยสายฟงสายไฟเล็กๆน้อยๆอะไรนักหนาก็ไม่รู้ เนาะแล้วอยู่ในซอกในหลืบครับเนี่ยถ้าไม่มีลูกบล็อกตัวเล็กลงตัวถอดไม่ออกครับ ตัวใหญ่เข้าไม่ได้ เนาะโอ้โหไอ้คนออกแบบกันเหลือเกิน เนาะก็คุยกันอีกทีครับว่าเนี่ยครับมันเป็นเทคโนโลยีลวงโลก ผมจะเล่าให้ฟังก็ได้ว่าทำไมผมกล้าพูดอย่างนี้ ครับถ้าใครจำได้เนาะสมัยเกียร์ ซี วี ที ออกมาใหม่ๆเนาะโตโยต้ามาใส่กับยาลิยาไอไออัลติสครับ เนาะ ก็โฆษณาเป็น วักเป็นเวรเลยครับบอกโอ้โหตื่นเต้นครับพวกผู้บริโภค บอกโตโยต้าจะยาริสจะใส่เลยเจ็ดเกียร์มาบอกตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าไอ้เกียร์ ซี วี ที มันเป็นอะไรสรุปแล้วครับเกียร์ ซี วี ที น่ะมันไม่มีสักเกียร์ครับ เขาเรียกระบบแปรผันเนาะมันเกียร์ ซี วี ที กับเกียร์ออโต้ไม่เหมือนกันนะครับเนาะให้ให้ให้ท่านเข้าใจ เนาะ เกียร์ ซี วี ที เขาเรียกเกียร์ระบบแปรผันครับไม่มีเกียร์ เป็นระบบเดียวครับไม่มีกระตุกไม่มีเลื่อนนะครับ โฆษณาว่าเจ็ดเกียร์ครับก็เขาตั้งคอมพิวเตอร์เขาตั้งคอมตั้งไอ้กล่องควบคุมไว้เนาะให้เข้าให้ให้เลือกให้มันเปลี่ยนไปแค่นี้แค่นี้แค่นี้เป็นเจ็ดจังหวะพูดง่ายๆสรุปแล้วพอมาทีหลังๆครับก็ถึงมารู้มาดูเข้าแล้วดูข้อมูลโอ้เนาะไอ้พวกบริษัท มันก็แหกตาประชาชนคนไม่รู้ก็ เนาะตื่นแตกบอกมีเจ็ดเกียร์ที่แท้ ซี วี ที ไม่มีเกียร์ไม่มีสักเกียร์ครับเหมือนเรือหางยาวครับ ซี วี ที นะ นะครับหางตุ่มใบพัดพวดได้ก็เร่งเข้าไปครับนั่นแหละหลักการเดียวกันครับ เนาะเกียร์ออโต้ก็จะไปอีกอย่างนึง เนาะเกียร์ออโต้นะมีเกียร์ครับมีมีระดับ มีคลัตช์ ครับพูดถึงเรื่อง อี จี อาร์ ไป ซี วี ที ไปเกียร์ออโต้เนาะน้องวีระไม่ได้แล้วไหนๆได้คุยแล้วยาว ครับก็เป็นอันว่ารื้อเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะจัดการล้างครับข้างในนี่คงได้ได้เช็ดเลยเนาะคงเอาอะไรล้างไม่ได้เดี๋ยว ถ้าแลบเข้าไปในลูกสูบเข้าแล้วงานงอกอีก ครับก็นำมาเล่าสู่กันฟังเนาะเอาเนี่ยเน้นอีกครั้งเนาะแต่ใครครับใครใช้อยู่ที่ยังไม่ได้อุด อี จี อาร์ ครับเนี่ย ครับ ท่อระบายเนี่ยครับ ดึงออกจากดึงออกจากท่อเทอร์โบท่อไอดีเลยครับ เนาะแล้วก็ปล่อยต่อสายปล่อยมันลง ลงดินไปแล้วก็อุดตรงที่ท่อเข้าเทอร์โบซะ ไม่งั้นไออากาศที่ไม่ผ่านกรองจะเข้าเดี๋ยวความชิบหายจะบังเกิดเนาะเดี๋ยวจะมาด่าวีระเขาว่าโอ้โหแนะนำเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยทำให้รถกูพังจะว่าอย่าง เนาะนะครับเนี่ยแล้วก็เรื่องอินเตอร์นะครับให้เข้าใจถูกถูกให้เข้าใจ กันว่าบางครั้งพวกเราเนี่ยเราโดน โดนพวกนัก วิศวะเนี่ยมันต้มเนาะโดนบริษัทเนี่ยมันต้มครับ ก็อย่างผมดูเนาะก็ผมติดตามอยู่เพจนึงอะผมก็เป็นแฟนเขาเพจเขาแหละเด็กๆครับที่เขาเปิดอู่แล้วพูดจาผงผาง ไม่ถูกใจกันด่านะครับแจกนั่นแหละครับผมดูเขาก็บอกเออถ้ามันดีจริงก็เอาท่อไอเสียวนเข้าไปเลยดิใช่ไหมล่ะเออผมก็ยังชอบใจเลยบอกโอ้แหมมันพูดถูกใจจริงๆว่ะ เนาะเขาบอกเอาท่อไอเสียวนเข้าไปเลยครับในไอไอดีเนี่ยไม่ต้องปล่อยทิ้งเนาะก็จบแล้ว บอกนี่นะครับผมถึงบอกว่าเป็นเทคโนเทคโนโลยีลวงโลกครับ นะครับนู่นล้ออะไรเนาะสายไปรถไถมั่งก็ได้เนี่ยจอดอยู่คู่กันครับ นะครับเอามาทำกับผมก็อยู่ในโรงรถไงผมครับลอกสองตัว วีระตัวเดียวไม่ไม่ work เนาะก็มีอะไรอีกล่ะ ตอนนี้ก็มีครับ ท่อมันก็ไม่ได้สกปรกอะไรใหญ่ครับ ท่อทางเข้าเนาะ ครับนี่ก็มีครับหนาพอติดมือครับไม่ไม่ไม่ถึงก็เป็นคราบเหนียวอย่างที่ผมดูในคลิป เนาะมันก็เป็นไอ้น้ำมันอยู่เนี่ย เดี๋ยวก็ล้างครับมีครับน้ำยาซื้อมาครับ ตั้งแพแวอยู่นั่นว่าจะสั่งอะไรเขามีขายไอ้ของ เอส ที พี ครับ กดแล้วกดอีกแม่งเลื่อนไปเลื่อนมาผมไม่ซื้อแม่งแล้ว ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวล้างครับน้ำแรงดันสูงฉีดครับมีไม่ต้องกลัวครับผมปั๊ม สามสูบ Honda จี เอ็กซ์ สองร้อยครับฉีดระเบิดระเบ้อหมดนะ ครับก็ เป็นอันว่า เนาะหรือใครสงสัยครับเพื่อนบ้านไกลเรื่องเคียงถ้าใครยังไม่ได้อุดไม่ได้ล้างนะ ก็บอกแล้วครับวีระสารพัดช่างนะกลับมาก็ได้นะจัดการให้ได้ครับ อุดให้เรียบร้อยแผ่นอุดนี่ทำจากสแตนเลสของแท้ครับ เลสสามสี่ศูนย์สี่ เนาะเป็นงาน handmade ครับ ครับก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งเนาะก็จะ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่าง ครับแอดรถวีโก้ด้วยก็ได้เนาะ ครับนั่นนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า สองครับอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ ครับมีอะไรก็โทรมาปรึกษาหารือกันครับทำให้ได้หรือรู้ก็บอกรู้ก็บอกว่ารู้ครับไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ เนาะคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันสวัสดีครับ